ทำนายความฝัน ฝันเห็นไข่เน่า แปลว่าอะไร ฝันเห็นไข่เป็ดเน่า แปลว่าอะไร เรามาใช้ไพ่ทาโร่ดูกันนะคะว่าฝันเห็นไข่เป็ดเน่าเนี่ยแปลว่าอะไร
ฉันก็คงต้องเชื่อ เพราะว่าแถวนี้มันไม่ได้มีกองกลางรักษาให้ใคร ไม่ใช่
ฝันเห็นไข่เป็ดเน่านะ Loss การสูญเสียทรัพย์สิน ฝันเห็นไข่เป็ดเน่า เป็นความฝันที่ไม่ดี ฝันเห็นไข่เป็ดเน่านะคะ เป็นความฝันที่ไม่ดี คุณน่ะจะต้องระมัดระวังตัวคุณนะ จะต้องระมัดระวัง โจร คนมาเอาเปรียบ ฝันเห็นไข่เป็ดเน่าเนี่ย จะมีเรื่องให้สูญเสียทรัพย์สินเงินทอง คุณจะต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพออนไลน์ พวกสแกมเมอร์ พวกแบบ หลอกลวงอ่ะ พวกมิจฉาชีพออนไลน์ พวกหลอกลวง พวกสแกมเมอร์ คนที่เข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์จากคุณ คุณจะต้องระมัดระวังเนี่ย คนเสแสร้ง คนเสแสร้ง คนใส่หน้ากาก คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณ ทำให้คุณเนี่ย จะต้องเดือดร้อนอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนพวกคนเสแสร้ง นักพูดปด คนเสแสร้งเนี่ย จะทำให้คุณน่ะเดือดร้อนได้ทางด้านการเงิน ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณจะสามารถแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาและ จิตใจ ฮาร์โมนีนะคะ จิตใจกับสมองอ่ะ หัวใจและสมองประสานกัน สมองก็คือความคิด ความคิดและจิตใจของคุณเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ย แก้ไขปัญหาต่างๆได้ นี่คือไพ่ Transformation นี่คือสัญลักษณ์ของหมอดูร่างทรง ผู้หญิงคนนี้กำลังหลับ และเมื่อเธอหลับเนี่ย พระแม่มาเข้าฝัน ปัญหาต่างๆของคุณเนี่ยจะได้รับการแก้ไขให้หมดไปด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ยจะถูกแก้ไขให้หมดไป คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำทุกอย่างที่คุณทำนะ ในทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย ตัวคุณนะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่สิ่งเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือ completion คือความสมบูรณ์ สิ่งที่คุณทำอ่ะ มันจะสมบูรณ์ แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเหมือนการต่อจิ๊กซอว์การต่อจิ๊กซอว์มันก็ต้องมีระยะเวลาของมัน มันถึงจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายามและอดทนในการทำงาน มันอาจจะมีความเบื่อหน่าย มันมีความเซ็ง มันมีความเบื่อหน่าย แต่สิ่งเนี้ยจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนค่ะ ฝันแบบนี้เนี่ยนะ อาจจะหมายถึงคุณน่ะอาจจะต้องเอาทรัพย์สินในบ้านไปขายอ่ะเพื่อที่ว่าจะเอา อาจจะแบบคุณอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินก็เลยต้องเอารถไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาหมุนใช้ในบ้านนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ
คงจะบอกว่าเป็นปัญหานั้นเห็นไหมว่าในบ้านนี้มันไม่ได้มีของอย่างนั้นเลยนะฉันเองก็บอกเธอไปแล้วนี่นะ
ฝันเห็นไข่ไก่เน่า ฝันเห็นไข่ไก่เน่าแปลว่าอะไร
อ๋อที่ก็แค่ทำลายกระดูก หรืออย่างนี้ก็ดูจะดูพลัง ก็มันบอกฉันว่าไม่แน่ว่าเราๆตอนที่ทำถึงเลือดเธอถึงจะ ทำเราเป็นร่างกาย และเธอก็จะเจอเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งฉันมองเห็นจากนี้ชัดแจ๋วเลยนะและแค่ไม่กี่วันก็จะพัฒนาสิ่งเลือดด้วย เรื่องเกิดกระดูก นะฉันรู้ว่าเธอน่ะมีเวทมนต์ที่ภาคในสมัยโบราณอยู่ในตัวนะบางที รู้ดีเลยล่ะ ดูถูไปสักเถอะ ตัวตนที่แท้จริงของเธอกำลังเลื่อน เธอไม่รู้ซะก่อน เป็นผู้หญิงคน หัวสูงมันต้องไปบุกขาลากออกมาข้างล่างก่อน โอ้ยนะเธอเหมือนกับเขาเลยเธอไม่ใช่ตัวเมืองค่ะแต่เธอไม่ใช่คนที่นั่นเธอคือเด็ก และทุกอย่าง ที่
ฝันเห็นไข่ไก่เน่าแปลว่าคุณน่ะเข้ากับเพื่อนกับฝูงไม่ค่อยได้ เรียนผิดคณะ ฝันเห็นไข่ไก่เน่าเนี่ยเป็นความฝันที่ไม่ดีสำหรับคนที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่อ่ะมันแปลว่าคุณน่ะอาจจะเรียนผิดคณะคุณอาจจะอยากเป็นหมออ่ะแต่ว่าคุณน่ะไม่ได้เรียนหมอคุณอาจจะอยากเป็นพยาบาลแต่คุณน่ะไปเรียนในสายที่ตัวเองไม่ถนัดมันก็เหมือนสิงโตกับแกะสิงโตเป็นสัตว์สันโดษแกะเป็นสัตว์สังคม สัตว์สันโดษกับสัตว์สังคมมันมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วสิงโตมันชอบอยู่โดดเดี่ยวแกะชอบรวมฝูงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณน่ะอาจจะคบเพื่อนผิดกลุ่ม คุณอาจจะคบเพื่อนผิดกลุ่มคุณเรียนผิดคณะคุณเข้ากับเพื่อนไม่ได้ลึกๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนธรรมะธรรมโมอ่ะแต่คุณไปคบกับเพื่อนที่ว่าชอบเที่ยวกลางคืนฝันเห็นไข่ไก่เน่า ฝันเห็นไข่ไก่เน่าเนี่ยแปลได้ว่า ฝันเห็นไข่ไก่เน่านะแปลได้ว่าเนี่ย เข้ากับเพื่อนกับฝูงไม่ได้ในอนาคตเนี่ย จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวนะคะได้ไพ่ Travel แล้วก็ได้ไพ่เนี่ยวัดบนสวรรค์นะคะ The Star Temple นั่นก็คือว่าคุณน่ะเป็นคนจิตใจดีงามคุณทำบุญทำกุศลมามาก คุณเป็นคนตัวคุณนะคุณเป็นคนจิตใจดีงามคุณเป็นคนจิตใจดีงามคุณทำบุญทำกุศลมามากและบุญกุศลด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่คุณทำเนี่ย คุณมีบ้านอยู่บนสวรรค์ คุณมีบ้านอยู่บนสวรรค์ ในอนาคตจะได้ไปเที่ยว
เรารีบทำความสะอาดแล้วกันนะ จะต้อง นะ ไม่ต้องรักเดี๋ยวเกิด
ใบนี้ก็คือเป็นตัวบอกว่าคุณอะเข้ากับเพื่อนไม่ได้อาจจะเรียนผิดคณะคุณอาจจะเรียนวิศวะไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ย ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ ในอนาคตเนี่ยคุณน่ะจะ ประสบความสำเร็จทางด้านการงานและการเรียนนะ จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนและการงาน คุณมีเกณฑ์จะได้ไปทำงานต่างประเทศหรืออาจจะย้ายไปเรียนต่อเมืองนอก คุณมีดวงอาจจะได้ไปทำงานต่างประเทศอาจจะเป็นการไปทำงานต่างประเทศหรือแบบ เกี่ยวกับข้องกับต่างประเทศ คุณอาจจะทำงานหาเงินได้ แล้วก็เป็นการทำธุรกิจร่วมกับคนต่างชาติแล้วได้เงินดีในอนาคตนะจะมีการทำธุรกิจร่วมกับคนต่างชาติแล้วได้เงินดีเลขนำโชคนะคะ3927 3927ค่ะ